ม เนอะไม่เทนะเออ เปลืองเปลืองไม่เท เอาไว้ในนี่แหละเอาไว้ในนี้แหละเรียงกันตามลำดับ แล้วฉันก็กินตามลำดับโอเคไหม ถ้าแสนดี เค็มมือแสนดี อ้าวพอแล้วเหรอ อ้าวเก็บซะงั้นไม่กินแล้วเหรอคะ อ่า หมายความว่าไง อ้าวโถ มามามา อ่ะ อ่ะ โอ้ไม่ให้กินเลย <laughs> อืมมีการหลอกล่อด้วยนะ อ้าว อ่ะ อ้าวลืมอะไรซะงั้น นึกขึ้นได้ เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะมาไลฟ์ขายน้ำพริกนะคะช่องเอิร์ธเปา ขายไหมน้ำพริกอะวันเนี้ย ขายไม่ขาย <laughs> จะขายดีไหมนะ วันเนี้ย ให้กินได้ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> วันนี้เจอกันช่องเอิร์ธเปานะคะ E A R T H P A O นะคะ ใครอยากได้น้ำพริกน้ำพริกคุณบังออนอร่อยไหมอร่อยเผ็ดไหม เผ็ด ซื้อไหมซื้อนะใช่ไหมล่ะ <laughs> น้ำพริกเผาตำมือค่ะแม่เอามาปักตะกร้าไว้ให้นะคะช่องเอิร์ธเป่าเย็นนี้เจอกันเดี๋ยวรอให้คุณพ่อกลับมาก่อน แสนดีฝากพี่ๆดูนะ ติดตามรายการสามแซบนะคะคุณแม่ไปร้องเพลงแสนดีด้วยแล้วก็เป็นเทปวันพ่อนะคะเจ็ดธันวาคม รายการสามแซบนะจ๊ะพี่ๆน้องหนึ่งขวบหนึ่งเดือนค่ะกำลังสิบเก้านี้กำลังจะหนึ่งขวบสองเดือน ไวมากเลยนะ เฮ้ยกินเร็วจัง มัมมัม ขอกินบ้างได้ไหมขอกินบ้างได้ไหม อ้าว พี่ๆตอนนี้เราโดนบล็อกนะ พี่ๆกดหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ พี่ๆกระหน่ำหัวใจได้ไหมเพราะว่าเราโดนบล็อก เราโดนปิดกั้นพี่ๆ I love TikTok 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 น้องเริ่มเริ่มเดินค่ะแต่ยังขี้เกียจเดินอยู่ I love TikTok เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับ TikTok ของเราหุย ก็เพราะว่าแสนดีตด TikTok ก็เลย ไม่ได้ตดธรรมดามั้งเนี่ย อือๆหรือเปล่า ไอ้กินเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แสนดีชอบกิน <laughs> ใจดีเนาะแสนดีใจดีใช่ไหม แสนดีใจดีตบมือตบมือค่ะแสนดีใจดีมากเลยแสนดีไม่หวง แสนดีไม่หวงของกินหรอกเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะพี่ๆนะช่องเอิร์ธเปานะคะ <laughs> ให้ไหม อยู่ไหนอะ เอา แท้แน่แท้แน่แท้แน่ อันนี้นะขอบคุณค่ะ ห้าเก้าแปดใจอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยตอนนี้หัวใจเรากลับมาแล้วเนาะ คือพี่เปาอะโดนบล็อกไปสิบสี่วันอะ พี่ๆให้ของขวัญไม่ได้เลยว่ามันปิด ปิดรับสติกเกอร์ แม่เมื่อยคอ เอ้ยกินไวมากเลย โอ้โหเสียงกัดดังกรอบเลย ขนมเข้าได้นะแต่ดีชอบกินขนมมากเลยนะใช่ไหม แต่ดี love ขนมมากเลยนะ น้องชื่ออะไรน้องชื่อแสนดีค่ะน้องจะให้หูแม่กินขนมค่ะ โอ้ ขึ้นมาอีกสองนาทีให้ได้เออนั่นสิโอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ย อ๋อโอ้ย เจ็บจริง เจ็บจริงอันเนี้ยเจ็บจริง โอ้ย แม่เมื่อยคอพี่ๆเคาะจอเคาะจอนิ้วล็อก โอ้ยอย่าทำร้ายกัน โอ้ย โอ้ย โอ้ยดึงหู ดูคนกินขนมทางหู โอ้ย ให้ใครให้ใคร วันนี้นะฟ้องพี่ๆเลยนะวันนี้แสนดีไปออกรายการใช่ไหมแล้วโอ้ย แล้วแสนดีก็ นั่งที่โซฟาแล้วทีนี้ก็ ไปเจอ ทิชชู่ทิชชู่ที่แม่ซับหน้าเนี่ยแหละ <laughs> แล้วแม่ก็มุดเอาไว้แล้วแสนดีก็รีบกินทิชชู่ กินคำใหญ่มากเลยแม่ตกใจมากเลย แล้วแสนดีไม่สนใจด้วยแสนดีรีบกินรีบกินรีบกินเลยอะแสนดีกินทิชชู่อะ ออกรายการ ใครมาอุ้ยป้ากินเกลี้ยงเลยป้า เอ้ยไม่โยนไม่โยนทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย ไปอาบน้ำค่ะ ไปไหม
ไปไหมไปอ่ะกินคำนี้ก่อน กินคำสุดท้ายอ่ะ
อาบน้ำกินนม
bye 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 พี่ๆก่อนพี่พี่พี่เย็นนี้เจอกันนะ
จ๋า
เนี่ยป้ามา ป้ามาแล้วอ่อนไหว
ค่ะ
เย็นเย็นนี้เจอกันทางช่องเอิร์ธเปานะคะพี่ๆวันนี้แม่จะ
โอ
แอบไปซื้อไป้
เนเน่เนเน่แล้วเหรอไปไปไป ไปหาเนเน่
ไป เน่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 คืออะไรเน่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  สวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีค่ะ bye bye ก่อนค่ะ <laughs> ให้ทำอะไรยัง bye bye ค่ะ bye bye นะพี่ๆนะ
ไม่บ่ายใคร
วันนี้เจอกันนะคะช่องเอิร์ธเปานะคะ ทำไมมันฟุ้งจังเลยอะเออแม่คอเคล็ด ไปแล้วไปอาบน้ำก่อนให้แสนดีอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวแสนดีมาขายน้ำพริกกัน ชุดน่ารัก ไปถ่ายรายการแล้วเมื่อวานนี้แม่ไป ซื้อชุดมาค่ะ ช่วงนี้ต้องเป็นชุดขาวดำเนาะแม่ไปซื้อชุดของ แบรนด์อะไรนะ แอปซอบ้าน่ารักมากทุกคนแอปซอบ้ากับอองฟอง น่ารักมาก Baby Lovet ก็น่ารักนะ เผื่อใครมีลูกมีหลานหาชุดไปงานอะไรเงี้ยเออมีแบรนด์ที่น่ารักน่ารักส่งของขวัญได้แล้วเย้ อันไหนแม่ ไหนใครจะส่งของขวัญให้แม่ไหมแม่จะลงไลฟ์แล้ว หน้าผมหน้าผมมี หน้าหน้าแม่แต่งเองโอเคไหม หน้าแม่แต่งเอง ส่วนผมให้พี่ช่างที่กองทำให้ แม่จะไปแล้วนะใครจะให้สติ๊กโอ้ขอบคุณค่ะ ใจส้ม หมูกิน กินปลาทู <laughs> วันนี้เจอกันนะคะช่องเอิร์ธเป่านะขอบคุณค่ะ น้องเนมน้องเนมเรียกน้องเนม ขอบคุณค่ะแม่แต่งหน้าสวยแม่แต่งหน้าเองเป็นไงล่ะ หญิงหญิงขอบคุณค่ะคนสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จุธาครับวันนี้แม่ไปถ่ายรายการสามแซบมา แซบมากเพราะว่ามีพ่อกิ๊กไปด้วยพ่อกิ๊กเอิร์ธ แสนดีแล้วก็แม่สี่คนไปในธีมวันพ่อค่ะ พี่ๆติดตามได้นะทางช่องสามนะคะวันที่เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะสามแซบฝากพี่ๆติดตามด้วยนะถ้าเกิดใครดูยังไงก็แคป มาฝากกันได้นะ มาเล่ากันมามาเมาส์กันว่าเป็นยังไงบ้างสนุกสนานหรือเปล่านะคะ ฝากจุ๊บจุ๊บได้เลยอะจุ๊บแม่ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเดี๋ยวให้พ่อเดี๋ยวให้พี่เอิร์ธกลับมาก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะกลับมาขายน้ำพริก เป็นไหมคะน้ำพริก บ๊ายบาย เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆเดี๋ยวเอาไว้ให้พาแสนดีมาค่ะ บ๊ายบาย love you.